สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้เรามาถ่ายร้านเจ๊จือสาขาที่ 2 นะครับ เรามาดูซิว่ามีปลาสวยงามไหมมั่งเนี่ยครับร้านเจ๊จือนะครับ แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ นะครับ 0858463884 นะครับอ่ะเรามาดูว่าเจ๊จือมีปลามั่ง เอาเริ่มจากมุมนี้ก่อนเลยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นนกแก้วนะครับ สวยเลย สีตัวจริงออกชมพูปนขาวๆอะครับ มาดูตู้ต่อมาครับ เป็นอินซิกนิสั้นนะครับ นะครับ สวยนะครับ แล้วก็มีซักเกอร์ L นะครับ 165ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ มามุมนี้นะครับ ที่อยู่เป็นฝูงเยอะๆขอนไม้เนี่ย clown tetra นะครับตัวเล็กอยู่ ตอนโตตัวจะใหญ่นะครับ ใหญ่เหมือนกัน นะครับ ต่อมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีหมูอินโดกับอโรวาน่าเงินนะครับ เป็นฝูงเลย มาดูตู้ต่อมา จะเป็น super red นะครับ แล้วก็จะมีเสือตอนะครับ แล้วก็มี pearl นะเป็น albino นะครับ นี่ครับ pearl กระเบนน้ำจืดนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น albino นะฮะ ดู super red ก่อนปากแดงเลย ต่อมาครับ ตัวพวกนี้นะครับ เป็นทองมาเลนะครับ สวยเลยนะครับ ครับมาดูทองมาเลครับสวยนะครับของร้านเจ๊จือ เนี่ยอย่างตัวนี้ไม่แรงนะราคา 6,500 บาท ส่วนตัวนี้เป็น high black นะครับ รวม สวยนะฮะ ส่วนอันนี้เป็น Alligator Platinum นะครับ สวยเลยนะครับ ขนาดประมาณน่าจะประมาณ 11 นิ้วได้ ตัวเล็กอยู่แต่สวยนะ แล้วก็ทองมาเลยครับกับซักเกอร์ L 165 นะครับ ทองมาเลยโหสวยนะ เกล็ดวาวเลย ทองมาเลยนะครับ ตัวนี้12,000ต่อมา 8,500 ครับทองมาเลย แล้วก็ทองมาเลยครับตัวนี้12,000ตู้ต่อมาเป็นปลาแดงครับ Super Red นะครับ แล้วก็ Super Red คู่กับ Insignis นะครับ Super Red อีกตู้หนึ่ง ตู้นี้น่าจะราคา 38,000 นะเนี่ย เห็นเขาเขียนไว้ ก็สวยนะวันนี้ แล้วก็มี Dorado Catfish นะครับ ต่อมาตู้ต่อมานะครับ Super Red เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น Blue Base นะ ทองมาเลย Blue Base เจ้า Dorado Catfish ก็สวยนะครับ มาดูตู้ต่อมานะครับ ปลาออสการ์นะครับ แล้วก็มี Insignis ตัวหนึ่ง Sucker L ก็เยอะนะ L 165เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ เบอร์รี่นะครับ เยอะมาก สวยนะแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ตัวละกี่บาทนะครับ 1,200 นะผมครับ 1,200 นะครับแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็มาดูตู้กลางต่อมาเป็น Super Red นะครับ ตอนนี้เกรดใช้ได้เลย ตอนนี้น่าจะราคาอยู่ที่ 59,000 นะ สวยเหมือนกันนะตัวนี้ ก็มี Lucky Dragon นะ เป็น albino นะ ปลา Lucky Dragon ตาแดงด้วย albino นะครับ Insignis กับ Sucker L เผือกนะครับ ตู้ดั้งถัดมานะครับผมก็คือ Lucky Dragon นะครับ ทั้งตู้เลยนะครับ สวยนะครับ มีขอนไม้จมด้วย เดี๋ยวว่าไปมุมต่อไปนะครับ ครับผมโซนต่อมาเป็นโซน high black นะครับ ปลาอยู่ที่ ประมาณนะครับ ประมาณ6 ถึง 7 นิ้วนะครับ high black สวยนะครับ นะครับ ป้ายร้านเจ๊จือนะนี้ เรามาดู high black ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,800 นะครับ ประมาณนี้นะ ผมว่านะ ครับ ฟอร์มแต่ตัว เดี๋ยววกกลับไปอีกรอบนึงฮะ เนี่ยตัวนี้สวยผมว่าตัวนี้สวย ต่อมาตู้กลางนะครับ ตู้กลางของร้านถัดมา เป็น albino silver นะครับ albino silver arowana arowana เงินเผือกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเสือตอนะครับยังไม่ปรับสีนะครับดำอยู่ แล้วก็มีปลาดุกหนามได้เจอนะตรงนี้ มีตัวโด catfish ด้วยอยู่มุมซ้ายนะครับ แล้วก็มีปลา insignis หางแดงสวยเลยนะครับ ร้านเจ๊จือปลา insignis สวยใช้ได้นะตรงสั้นด้วย นะครับดูฝูงอโลวาน่าเงินเผือกนะครับเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านขวานะครับ อันนี้ก็จะมีเสือตอนะครับ ยังดำอยู่นะครับมาดูด้านนี้ เป็น albino lucky dragon นะครับ เป็นฝูงเลยนะครับ ต่อมานะครับมี black bar นะครับ black bar ก็จะคล้าย blackberry นะครับแต่ black bar จะเป็นแถบขีดๆนะครับ blackberry จะดำสนิทกว่า แล้วก็แถบใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็น black bar Black bar น่าจะตัว850นะ อ่ะตัวได้กลางๆเนี่ย เป็นฝูงนะครับเยอะมาก เดี๋ยวตู้ถัดไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็น insignis นะครับเป็นฝูงเหมือนกัน แล้วก็มีแรดแดงอินโดนะครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ ตู้ต่อมาเป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะครับก็จะมี แพลตินัมนะครับ alligator gar นะครับแพลตินัมสวยนะครับสีขาวสวยเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ 28,000 ถึง 38,000 นะครับ อ่ะนี่เจ๊จือเจ้าของมาแล้วสวัสดีครับเจ๊จือมาอัปเดตร้านให้ครับ
เออมาเป็นร้าน
ครับ นะครับสวยนะไฮไลท์เลย Alligator นะครับ กาแพลตินัมนะครับ น่ารักน่ารัก ถ้าจิ๋วนี้น่าจะ 28,000 นะเริ่มต้นนะครับ ต่อมานะครับดูตู้ล่างนะครับ ก็จะมีทองมาเลยนะฮะแล้วก็มีเสือตอนะครับ แล้วก็มีตะพากเหลืองด้านในนะครับตะพากเหลืองสั้น ตะพากเหลืองสั้นนะครับมีประมาณ2ตัวนะ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ ปลามังกรนะครับด้านในของร้านนะครับ แล้วก็มีปลาหงส์นะฮะ โซนตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นพวก high black นะ ส่วนข้างในซ้ายมือก็จะเป็น super red นะครับ แล้วก็ตู้ถัดมาครับ arowana albino นะครับ albino silver arowana นะครับ ก็คืออโรวาน่าเงินเผือกนะครับ เผือกตาแดงเลย อันนี้จะไซส์ตัวเล็กนะครับ ต่อมา sucker L นะครับเหมือนกันแล้วก็มี super red นะครับปากแดงเลย ด้านนี้ก็จะมีอโรนานะครับ ผมว่าน่าจะเป็น อันนี้ super red ป่ะครับหรือเป็น high black high black นะอ่ะผมครับ อันนี้เป็น high black นะครับครีบแดงมาก high black แล้วก็มีอโรนาเงินธรรมดาครับมีเสือตอแล้วก็มี ตะเพียนสั้นนะครับ ตะเพียนทองอินโดสั้นนะครับด้านใน นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น insignis นะครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ ด้านต่อมาตรงนี้ก็คือทองมาเลยครับไซส์ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับมาเลือกได้เลย ต่อมานะครับปลา insignis กับปลาฉลามหางไหม้สั้นนะครับ สวยๆ อันนี้น่าเป็นตะโกกนะ ตะโกก คู่ฉลามหางไหม้เลยนะครับ insignis ต่อมานะครับ ตู้ต่อมาตรงกลางก็คือนกแก้วแซนต้านะครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับ แซนต้าน่าจะประมาณ 2,500 นะ ต่อมาปลามังกรนะครับ ตรงนี้เป็น high black นะครับ มีซักเกอร์แอลแล้วก็เสือตอนะครับ เรามาเน้น high black เป็นฝูงไว้เผื่อ ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะครับ ก็ มาคัดปลาดีๆได้ก่อนเลยนะครับ ตู้ถัดมานะครับ ก็จะเป็นออสการ์ตัวใหญ่นะครับ จะมีออสการ์ลายเสือ แล้วก็สีทองครับ แล้วก็เผือกนะปนกัน3ชนิดเลย สวยนะครับใหญ่ ตอนนี้สวยมากเนี่ยตัวมุมเนี้ย ปลาแรดแดงก็มีนะครับ แรดแดงอินโด นี่ออสการ์ทองสวยนี่ อันนี้เป็นเสือที่ทรงสั้นด้วยนะ มุมต่อมาครับ ก็จะเป็นนกแก้วแซนต้านะครับ เดี๋ยวเรามาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ เป็น alligator นะครับ alligator กา แต่เป็นด่างนะครับ เป็นด่าง ก่อนหน้านี้เราชมแพลตินัมและอันนี้เราชมด่างเลยนะครับ แล้วก็หนุกหนานได้เจอ นี่ครับ ต่อมาโซนสุดท้ายนะครับ นกแก้วใหญ่นะครับ กับหนุกหนานได้เจอนะครับ เป็นนกแก้วคิงคองด้วยนะตัวใหญ่มาก มีเซนต้ามาตัวหนึ่งด้วย โหตัวใหญ่ ตัวเนี้ย ตัวจริงนี่ใหญ่นะ ใหญ่มากครับใหญ่ มาอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าร้านของเจ๊จือก็จะมีอาหารปลาชนิดต่างๆขายด้วยนะครับ โอเคครับร้านเจ๊จือเบอร์โทรตามนี้ครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ